ป๊าด ทุกคนดูตรงนี้ นี่ กี่หัวกี่ดอกนี่ ดูสิ แล้วหมุนให้ดู ป๊าด สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้ว วันนี้ก็พามาเข้าป่าคือเก่าจ้ะ นี่มากับรุ่น สว นะวันเนี้ย รุ่น สว เดินไปแล้ว <laughs> วันนี้พา สว มาปล่อยป่า มาลุ้นกัน เริ่มหนาวแล้วทุกคน อันเวลาเว้าปากเสียนแข็งๆ จักหน่อย เริ่มหนาว มือไม้แบบว่าสั่นๆ แล้ว <laughs> เย็น พามาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ะ หลายคือเก่า หนาวก็ยังมีอยู่ ปีนี้คือสุดๆ เลย เห็ดผึ้งหวาน ไม่พูดมาก ไปเลยจ้ะ โอ้ เน่าแล้ว ได้ดอกนี้ ดอกนี้อ่อนๆ อยู่เลย อ๋อ ก็ออกอยู่ข้างเห็ดพิษพุ้นนะ อยู่ระหว่างกลางเห็ดพิษ นี่ เฟด งามมาก ป๊าด ขาแน่นๆ เลย งามสุดๆ โอ้ ดอกนี้ใหญ่เนาะ โอ้ เจอแล้ว ตูม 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 สวยๆ โอ้โห สวยมาก แฝดอีกแล้ว ทุกคนดูตรงนี้ นี่ กี่หัวกี่ดอกนี่ ดูสิ แล้วหมุนให้ดู ป๊าด โพดโพบักโมบักแตงได้บางนี่ เริ่มเก็บตรงนี้ก่อนเลย โอ้โห โอ้ ผีเน่าเน่าอยู่ข้างล่างก็มี โอ้ น่าจะเน่าแล้วหรือเปล่า ขามัน ขาเน่าแล้วทุกคน ได้แต่หัวมัน ผ่าดูก่อนอันนี้ อู้ เน่า <laughs> นอนเกิด อันนี้เห็ดนอนเกิด อู้ ขามันด้วย เน่าเบิดละ โอ้ นี่ขามัน อันนี้ถุงไว้ นี่เน่า สุดยอด เจี๊ยบอีก แฝด แฝดเจี๊ยบ อันนี้ไหม อุ้ย หนักมาก ป๊าด ดอกนี่ไหม น่าจะเน่าแล้วทุกคน เนี่ย มันนิ่มๆ แล้ว เอาไว้ให้เขา <laughs> โอ้ย ลูกเจี๊ยบก็เน่าแล้ว ไว้นี่แหละ ได้อยู่ลูกหนึ่ง โอ้ย แฝด อุ้ย แฝดสาม <laughs> แฝดสาม นี่ เน่า นี่ อันนี้ได้ไหม ก็ได้ ขาเน่าๆ ไม่เน่า โอ้โห นี่ โอ้โห หนอน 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 สวยงาม อันนี้ก็เน่า อันนี้แก่ อันนี้ได้ ป๊าด ขาไหม งามมาก ทุกคนดูจุกนี้ ป๊าด กองกันอู้ยุอยู่นี่ นี่ไม่ได้จับมาปลูกเองนะทุกคน เนี่ย มันกองกันอยู่แบบนี้จริงๆ เลยอะ ป๊าด บ่เคยเห็นแหม เห็ดอีหยังมากองกันอยู่แบบนี้นี่ โอ๊ย ป๊าด ดอกที่หนึ่ง ทุกคนดู เหมือนเขาเอามาปลูกไว้เลยอะ เนี่ย ไม่ได้จับปลูกนะ สงสัยมันติดกันอะ เนี่ย อ่ะ ดู กี่ดอก ป๊าด โอ้โห ขาแม่ หม่องเดียวแม่ โอ้ อันนี้เน่า อ่ะ เอาไว้เป็นเชื้ออยู่ตรงนี้ ป๊าด ทุกคนดู อันนี้เน่าไหม ดูสิ อันนี้ไม่เอา มันเหลืองเกิน แฝด กินได้ ดูซะก่อน ป๊าด เกือบไม่เห็นดอกนี้ โอ้ เน่า อันนี้ได้อยู่หนึ่ง ป๊าด อันนี้แข็งมาก แฝดสามอีกแล้ว โอ้โห สี่ดอกที่เดียว ขาวจั๊วะ หนอน หนอนกินเยอะเลย โอ้ ป๊าด ขาแม อ่อนอยู่เด้อนี่ อ่อน อ่อน เพราะว่าอันนี้มันยังบ่เหลืองจ้ะ เนี่ย ข้างล่างมันยังไม่เหลือง อ่อน ดูสิ ป๊าด มุดเอาอยู่ใต้ต้นสน <laughs> สุดยอด ทุกคน ผลงานของเราวันนี้จ้า ดอกตุมๆ สวยๆ เลย ได้หม้อแกงใหญ่ๆ มันเริ่มจะวายแล้วทุกคน เพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะ ได้แค่นี้ก็คือสุดๆ แล้วจ้ะ ทุกคน วันนี้เมย์จะพาทุกคนมาทำแกงเห็ดจ้ะ น้ำย่านางก่อน แกงเห็ดใส่หน่อไม้ ใส่น้ำย่านางลงไป น้ำย่านางกระป๋องก็มีขายที่ฟินแลนด์จ้ะ อุปกรณ์ของเรา ฟักทองนี่มันมากเลยนะ เขาเอามาขาย คนไทยปลูกที่นี่ขาย แล้วก็หน่อไม้ถุง ทุบๆ หน่อย เป็นแหนงหน่อไม้บ้านเรา นี่คือเห็ดที่เราต้มไว้แล้ว นี่ เห็ดผึ้งหวานต้มไว้แล้ว เอาแต่ตูมๆ เลย แล้วเมย์ก็มีเห็ดไอ้ดำ เห็ดซุปเปโลที่ว่าเก็บมาได้หน่อยนึงเนาะ จะเอาใส่รวมกันไปเลย เป็นเห็ดรวมไปเลยจ้ะ จะได้อร่อยอร่อยวันนี้ อ่ะ ใส่ไปเลย นี่เห็ดใส่ไปเลยจ้ะ โห เยอะอยู่นะเนี่ย วันนี้ ว้าย สีสันน่ากินแท้วะ พริกตำใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็ตะไคร้จ้ะ เรามีใบแมงลักด้วยนะ ผงนัวทุกคนนิดหน่อย ผงปรุงรส ของดีของเรา น้ำปลาร้า ป๊าด ทุกคนกลิ่นหอมมากตอนนี้ ทุกคนเริ่มสุกแล้ว นี่คือใบแมงลักที่เราใส่ช่องฟรีซไว้ กลิ่นหอมมากจ้ะ ฟักทองเริ่มสุกแล้ว รสชาติโอเค โห พร้อมเสิร์ฟมากจ้ะ มาเด้อจ้ะ กินข้าวด้วยกัน หอมทะลุจอ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนจ้า ขอตัวไปกินข้าวก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านด้วยจ้ะ ไปแล้ว กินข้าวจ้ะ